สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้กะสิพากันนั่นย่างไปนาเลาะหาเห็ดไปนำพี่น้อง มาเบิ่งอัน
น้ำ
น้ำหลายเติบ พากันย่านอยู่ จักผู้ใดอัน <laughs> ถอด
เห็ดเกิบเหี่ย
จักผู้ใดอันถิ่มเกิบไว้หันซองคู่เนาะ โอ้ เฮากะสิลองข้ามลงไป กะเห็นเขาไปอยู่
เพียงใดเนาะ
จักมันเพียงใดกันแท้ปะ ลองเบิ่ง เดี๋ยวถือเกิบก่อน ค่อยๆ เอาอันนี้ ค่อยๆ อันนี้ไปเด้อ อย่ามันล่มบุบบาดเดียวเลย
ทางนี้น่ะ ทางนี้หาน่าจะเลิก
มันเชี่ยวเด้นี่
มันเชี่ยว
น้ำถังมันเป็นขุม
มันถัง
โอ้ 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มาเด้อ มาเด้อ
โอ้ โอ้ กระเป๋า ระวังกระเป๋า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันพัดบ่ โอ้ บ่ได้เลิกบ่ได้ดอกอันนี้
บ่ได้เลิก แต่มันสิพัดอยู่ติ
โอ้ย น้ำพัด น้ำพัด
ผ่อน น้ำพัด
เด้ วิดแล้ว วิดแล้ว
เลิกกะหรี่
เลิกเติบนะหันแฮงเลิกนะหันแฮงเลิก อันนี้เฮาอ้อมมาทางนี้เนาะ ทางนั้นแฮงเป็นขุมเลิกค่ะ
มันเสียเกิบสองคู่นั่นนี่
เขาคือถิ่มเกิบอยู่นี่บัดนี้
ขาดบ่
บ่ บ่ได้ขาด คือสิขาดพร้อมกันสองคู่ซะ เจ้าว่าข้ามน้ำเลยลืมเอาฮอดเกิบจัก หรือพัดหายไปกับน้ำ
พี่น้อง บ่ ร่องรอย ร่องรอยการข้ามน้ำ นี่กูดิ กูดิ
นี่พี่น้อง กูดิพี่น้อง
เชี่ยวแท้ๆ ค่ะ นะหัน
ผู้ใดผัดมาถิ่มเกิบไว้บัดนี้ เบิดสองคู่
เบิ่งน้ำ
นะหันเป็นขุมเลิกได้มันเสี่ยว
สังเกตเบิ่งความเปียก
น้ำห้วย ผู้ใดพี่น้องเพียงหัน
คันไปบางนี่ค่ะ เพียงตำเอิก
โอ้ย นั่นนี่ค่ะ เพียงตำเอิก
เพราะว่าน้ำมันโตนมา
แม่น
บุยบุยบุย
แถมน้ำสิพัดเฮาไปอีกต่างหาก
ตะกี้มันบ่ได้เลิกเนาะ
อันนี้มันเสาะเลยเลยเนาะ
ไป ไป คือเจ้า ไป จะมานำ
อ๋อ เมื่อคืนนี่แฮงกระเต็กแล้วผู้หอยมัน ข่อยก็สิลืมถิ่มเกิบไว้แล้วได้
ดินมันนุ่มนะ
เปียกหัว มึงแน่ผู้น้ำไหลลุยๆ โห ว้าโต คำน้ำลายกว่านี้นี่มาบ่ได้ มันสิพัดไปเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้เลิกอย่างเดียว บ่ ก็จะมาฮอดนี่ซื่อมา ผู้ พากันข้ามน้ำพี่น้อง เห็ดหยังอะนะ โอ้ ได้เห็ดเนาะ เห็ดเผิ่ง เฮานี่ไปนำหลังหมู่บ่ฮู้สิได้หรือบ่ โอ้ เปียกหมดเลย เปียกหมดยอด อยากหัวข้ามน้ำบัดบ่เอาเกิบบ่ ถิ่มเกิบไว้ช่องคู่ให้ดูตังนะ เห็นแต่ห้อยข้าม
น้ำพัดไหล
มึงน่ะ
คันบางเนี่ยจะบ่เลิกก็ได้บาง
แล้วนี่ค่ะบ่เลิกเลยนี่ค่ะ แต่ว่ามันอ้อมมายากเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง วันนี้ไปพ้อกันอยู่ป่าเห็ดว่ามาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้หรือบ่มื้อเนาะ
ตอนนี้เราก็มาเจอเห็ดแล้วพี่น้อง
ดอกงามเลยเนาะ ตัวคนบ่เห็น เห็ดเผิ้งเหลืองบ่ เห็ดเผิ้งหยัง
จักเห็ดเผิ้งหยังอะ
งามบ่เลย บ่อนเขาบ่เห็น คำเห็ดอันนี้เสือบ่อึดเนาะ แต่ว่าเฮาบ่กินนี่เด้ หลายอีหลีเห็ด ไปทางใดก็ขาวอยู่ อันนี้ก็พ้อเห็ดอีกแล้ว เห็ดเผิ้งแย่อยู่พู้นเนาะ ดอกหนึ่ง แล้วก็เห็ดหาดอยู่นี่ เฮาก็สิเก็บ เห็ดหยังกินได้ก็สิเก็บเนาะมื้อนี้ คนหาไปก่อนเฮาก็หลายแล้วเนาะ เขาบ่หาแฮ่งได้หลายนะ ถือมีดมานำเนาะ พ้อแล้วพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งดำพี่น้อง เผิ้งดำตับเต่าเนาะ สองดอกพี่น้องนี่ บางมันออกใหม่ๆ ออกบ่หลายเนาะ เห็ดเผิ้งตัวนี้ รอบนี้ออกหลายอยู่ โอ้ หักว่ะ สองดอกอันนี้บ่เนาะ นี่พี่น้อง ไปปลูกเขาก็ออกไปเรื่อยๆ น่าจะพอแกงอยู่เนาะ บ่เอาดอกเนาะ มันเฒ่าแฮงดอก ตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็มาพ้อเห็ดเผิ้งแล้วเนาะพี่น้อง
พี่น้อง โตคักอะเลย
งามอยู่ดีเนาะ
แกงมันก็แซ่บแล้วเนาะนี่
หวานที่จ่วยได้เห็ดเผิ้งอันนี้ค่ะ
นี่ โตดอกหนุ่มๆ เนาะ เราต้องเขี่ยเอาเนาะ นี่
ใบตองปกไว้เนาะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่พี่น้อง
เดี๋ยวเราก็จะถิ่มมันทงปลาแดกแล้ว
ข่อยก็มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง มันบ่ได้อยากเห็น ถ้าเฮาเบิ่งบ่คัก ขนาดคนหาผ่านไปเท่าใดคนนะ โอ้ คิดว่ามีสองดอกสามดอกเด้ คักอีหลี เห็ดเผิ้งขาวเนาะ เก็บก่อนพี่น้อง ป้าโต เมื่อกี้นี่ข่อยบ่เห็นดอก นี่สิแม่นว่าตาข่อย ข่อยบ่เห็นเนาะ เฮาสิหักขามันไว้เนาะ งามงามเห็ดเผิ้งอันนี้ค่ะ กินแซ่บอีกเห็ดเผิ้งอันนี้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาวอีกแล้ว บริเวณใกล้เคียง ป้าโต ขาบักใหญ่เลย แข็งๆ เนาะ คักอีหลี โอ้ มีแต่ดอกงามๆ เนาะ เห็ดอันนี้เอาบ่ เห็ดอันนี้ เห็ดน้ำมอง
เห็ดน้ำมอง เอาแล้ว ดอกมันแข็ง
แข็งได้ เห็ดน้ำมอง นี่ หมานอีกแล้วจ้า คนหาก็บางดอกเขาก็บ่เห็นเนาะ เฮาก็เซ็ตเฮา มานไผมานมันพี่น้องเอ้ย หาก่อนหาหลังบ่สำคัญ สำคัญที่ว่ามันสิเป็นของไผเนาะ พุ้นได๋พี่น้อง แม่นเห็ดเผิ้งบ่น้อนี่ โอ้ ดอกฝนตกใส่มันคู่มื้อมันเน่า มันตกเน่าหั้นเด้ มันขึ้นราเนาะ ฝนตกคู่มื้อคู่มื้อ พ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้อง อันนี้บ่แม่นเห็ดเผิ้งขาวเนาะ งามอยู่ได้ ยังบ่ได้เฒ่าเด้ นี่เนาะ เฮาก็สิมาเก็บเห็ดหา พ้อเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง
เจ้าหมูลง
เบิ่งดูคือสิมีดอกเดียวเนาะ ปกติมันต้องมีหลายดอก หรือว่าคนอื่นเขาเอาไปเบิดบ่ดอกอื่น
มันไข่บ่
นี่พี่น้อง งามงาม แล้วก็บริเวณใกล้เคียงกันก็มีเห็ดเผิ้งงามงามอยู่ดอกเนาะ
เห็ดเผิ้งแย่บ่ บ้านเฮาเอิ้น งามอีหลี
งามอีหลีเนาะ
คือนางเอก
นางเอกเลย เห็ดละโงกกะดอกเดียวหนึ่ง เฮ็ดคนอื่นเอาบ่จัก เห็ดเผิ้งเฒ่าเบิดแล้วว่านี่เนาะ เฒ่าเบิดแล้ว เพราะว่าฝนตกฮำมันก็เฒ่าไวเนาะ มันก็เละง่ายแหละ พ้อเห็ดเผิ้งขาวพี่น้อง ดอกงามงามเนาะ แต่ว่ามีแมงไม้กัดมัน แต่ก็ยังงามจุ่มๆ เนาะ ดอกนี้ใช้ได้อยู่บ่เนาะ ได้อยู่ แต่ว่าบ่ค่อยงามปานใดเนาะ ดอกนี้คือสิเฒ่าแล้ว เบิ่งก่อน เอาอยู่บ่ดอก เบิ่งดู เผิ้งขมนะวะนี่ โอ้ เห็ดเผิ้งขม คิดว่าเห็ดเผิ้งดำ
แม่นว่าเห็ดเผิ้งขมบ่ บ่คือใด
บ่คือบ่ โอ้ย มันออกในเหล้า กินเป็น อันนี้แม่นแล้ว
เห็ดเผิ้งขมอีหลี
เผิ้งขมอีหลี
ขมก็เอาดอกนาดอกงาม
นี่ คิดว่าเห็ดเผิ้งดำเนาะ สรุปแล้วเป็นเห็ดเผิ้งขม แกงป่นกันก็แซ่บ พ้อเห็ดละโงกพี่น้อง เอื้อยเพิ่นพ้อ
เธอแว่อยู่
คือบ่มีหมู่เนี่ยเนาะ
งามอีหลีอะ
ป๊าดโต คิดว่าสิบ่พ้อเห็ดละโงกขาวเลยได้มื้อนี้ นี่พี่น้อง ได้หลายเติบเลยเด้เนาะ
ได้หนึ่งดอกหนึ่งลูกหนึ่ง
พ้อเห็ดเผิ้งขมก็เก็บ งาม
อ่อนมัน
ดอกใหญ่ดอกนาแท้เด้
ดูได้พี่น้อง มึงในดอกนะ
ได้หลายดอกก็ได้เนาะ
ในดอก
คือใบตองนี่นะ มันสีคือกันนั่นแหละ แต่ว่าสีมันต่างกับอยู่โคกเนาะ เห็ดเผิ้งขมนี่ เอาไปใส่กระถางก็ล้นมือวัน งามเลยดิ แกงปนกัน ป๊าด อันนี้จักเห็ดอีหยัง เห็ดเบื่อเนาะ เฮาบ่เคยกินดอก แต่ว่าเห็ดมันงามสะออนพี่น้อง จีม อู้ เห็ดบ่สิก็มี บ่เคยเห็นจักเทื่อ นี่เด้ ผู้ ดอกหุบหูเพิ่นก็คือเห็ดปวกนี่แนมไป เห็ดอันเดียวกัน แนมไปนี่แม่นเห็ดปวกแท้ๆเลย แต่บ่แม่นเนาะ พ้อเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง มาจอบบ่ง
ออกอัน ผู้เดือเนาะ แนวนี้เนาะ
มาจอบบนเฮาได้ว่าหั่นเนาะ งามอีหลี ทั้งหมดมีสามดอก ดอกหนึ่งอยู่ทางหลังค่อยเนาะ
ตอนออกก็อยู่แถวนี้เนาะเนาะ
ตอนนั้นออกหลายๆได้ ก็ยังไคอีกได้ออกอีก คิดว่าสิบ่ได้นะ
ให้กินบ่อยแท้อันนี้
แต่งามๆเนาะ เอาขูดออกตีนมัน ขูดขี้ดินออกเปื้อน
เห็ดย้อนมันบ่ค่อยดอกใหญ่ปานใด
มันอันนี้เลย
ขี้กระดืออันขี้กือ
มันแมงไม้ลายบ่งก็ลาย อุ่มน้ำมันนี่เกาะคักแท้นะ นี่เด้ โอ้ งามเลย
งามดีได้ลายเลยเด้
เบิ่งเลยพี่น้องดอกนี่ อยู่ป่าน้ำซะดอก
บ่รอด
อยู่ป่าน้ำพันอันอยู่ใกล้บ่อนก็เจ้าขุด เขาขุดเอาหากไม้เนาะ
หากดู่มานี่ค่ะ
เขาขุดเอาหากดู่ไปขาย
ที่จริงมันต้องออกลายนะอุ่มนี่นะ
แต่ว่าอันสงสัยเขาทำลายมัน
มื้อนั้นมันออกอุ่มนะเนาะ
แม่น
พี่น้อง
สามดอกมีดอกงามๆเนาะ ไป
หอม
เมื่อวานนี่เป็นไข่อยู่ได้นี่ คนบ่เห็นได้นี่ ว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกใส่มันก็สิขึ้นไวนี่ เห็ดละโงกขาวสี่ดอกได้เนาะ ดอกจูม แต่ดอกงามๆ พ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มานๆคักมื้อนี้ แต่ว่าอันนี้ดอกเดียวเนาะ ก็ดีกว่าบ่พ้อ
ตื่มกันอ่ะ
งามเลย พ้อเห็ดเผิ้งขาวอีกแล้วพี่น้อง งามอีหลีเนาะ โอ้ เบิ่งในขามัน ขามัน
คักคักคัก
งาม เห็ดเผิ้งขาใหญ่ๆ สีหวาน ยำหวานกึดๆเลยนี่ ดอกงามๆสิ ดอกตกออกเนาะ อันนี้เนาะ
ต้องออกอยู่ตะแพง
ดอกบ่ใหญ่ นี่ ทั้งหมดสี่ดอก เพราะว่าว่านนี่ข้อยก็เก็บไปบักหลายหนึ่งเนาะ พอดียำ ดอกบานมันหวานนี่ข้อยก็หา นี่ข้อยหาบ่เห็นเนาะ นี่เด่น บ่อนมันเคยออกแล้วมันก็ออกอีกเรื่อยๆเนาะ เห็ดก็ได้ มีแต่ดอกงาม โอ้แตกไปเลยเนาะ ได้ลายเลยเนาะ กายเข่งผูกอยู่ พ่ออีกแล้วนี่พี่น้องใกล้ๆกับบ่อนที่ว่าเอื้อยเพิ่นจิ้มเอาเมื่อกี้นี่แหละเนาะ ดอกมันสิบ่ใหญ่ปานใดเนาะ อันนี้ฮะแมงไม้กัดมันเนาะ กัดไข่มันบ่เหลือแต่ขามัน โอ้เหลือแต่ขามันบ่เอานี่เนาะ ข้อยก็สิเอามีดจิ้มมันเนาะ เมื่อวานนี่มันไข่น้อยๆมันบ่เห็นมันอันนี้
มันหกบกบุกเด้
มันมีแต่อันกอหญ้า พอดีรถ ตอนละคำตรงนั้น เบิ่งในดอก <laughs> ตอกปอกอยู่
ดอกกดแปะนี่เห็ดเผิงงาม
เอื้อยเพิ่นได้เผิ่งขาว งามเลย มันอีกแล้วพี่น้อง
ตอนนี้ เจอเห็ดแล้ว ก็เจ้าได้หลายดิเนาะแต่ละคนได้เต็มกระตาล้นกระตา
พ่อคน พ่อกับเจ้าหา
ตัวก็เจ้ามาแต่เช้าเด้
มีแต่ได้แต่เห็ดเผิ่งหลายหลายไปก็ ดอกใหญ่งามงาม
เหยียบธงประแดกใช่ไหม
ทุบปลาแดกหิวมาแต่บ้านสาวจ่อยเอาให้เนาะสิเอาไปนา
อันนี้ต้องใช้เน่าแล้ว ต้องใช้แสดงเป็น เน่า
เกือบเต็มกระทังน้อย เน่าเบิดเนาะตัวนี้
เอาได้ปะวะ บ่เอาหรอก
เสียดายดอกตัวมันเกิดก่อน
เอาตัวนี้
เอาตัวนั้นสามดอก
ตัวนี้ก็อย่างนั้นแล้ว
ตัวนี้ก็บานแล้วแต่ว่ามันน้อยซื่อ
ตัวนี้ล่างได้อยู่เอาไปก่อน
ตัวใดมันแข็งแล้วเออเสียดาย ล่างแกงผสมกันเด้ พออีกแล้วพี่น้องดอกเดียวเฮ็ดเพิ่ง
เห็ดเพิ่งหำได้ดอกนะนั่น
ใช่
ในตอนเที่ยงเขาได้
เห็ดเพิ่งยังเท่า
ทงหนึ่ง
บ่
ฮะ
ได้ลายบ่เช้านี่
เห็ดเพิ่งยังเท่านะ
ไอ้ผงขาวไอ้ผงดำ
ได้ลาย
ไอ้เพชรละงู
ได้ลาย
อ่ะ
น้องเพิ่นได้เฮ็ดหลายเติบเนาะ
ขายได้จากพันก็
มื้อเช้านี่ได้บักลายหนึ่งบ่
เออแม่ทำไปหาก็ได้ตาหนึ่ง
ได้จากพันขายค่ะ
ป้า
เอาไปขายหนึ่งกิน
หนึ่งกินหมด
อ่ะ
บ่ได้ขายบ่แม่ไปหาได้กระตาหนึ่งผู้เช้านี่
อ่ะ
หลายเนาะ
หนึ่งกินหมดนะ
พอเขาก็ได้มีแต่เห็ดละงู มีแต่ดอกตูม
แต่พ่อกูจึงเอาไฟเอาเบิด
ให้เอาเบิดว่ะเฮ็ดแต่ห้อยจิ้มเนาะ
วิกให้ค่ะ
มาของมา
<laughs> แล้วงูก็บ่ได้ขายบ่เช้านี่
บอก
โอ้กินเบิดบ่หนึ่งกิน
แม่ได้ก็จะเสียเอาเบิดไหม
เฮ็ดน้ำพันก็หลายหลายเก็บก่อนพี่น้อง
ออกครับ
เหลืองอยู่เนาะ ป๊าดเบิ่งเฮ็ดเกือบเต็มคูกเลยเด้นี่ โอ้เฮ็ดเผิ่งเฮ็ดละโงกเฮ็ดสารพัดเนาะ ข้อยเห็ดดอกมันหักแล้วอันนี้เสียดาย ตอนนี้ก็มาพ้อเห็ดดำนะพี่น้อง เห็ดตับเต่า เห็ดเผิ้งดำ บ่ได้อยากเห็นนะ
ดำตับควาย
สองดอก สามดอก ทั้งดอก
มื้อนี้ก็ถือว่าพ้อคนหาเห็ดหลาย
ไผหาก็ได้ คนยาวๆ ฮอบเบิดโคก งาม มันแข็งหนาได้ดอกเห็ด งามอีหลีพี่น้อง เห็ดเฮาก็ได้เต็มกระถางเลยพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ เห็ดละโงกอยู่ทางลุ่มมุ่นไว้เลยบ่จักเนาะ พ้อเห็ดเผิ้งตับเต่าดำนี่เลยพี่น้อง จักเห็ดหยังกันแท้ ดอกตับ
เฮากำลังเริ่มออกเนาะ จะพ้อก็จะจังได้
จะพ้อเขาจังได้หลาย
งามแท้ๆ ได้พี่น้องนี่ โอ้
ดอกแข็งกึดๆ นี่
ได้ดอกมันแม่นบ่
แม่นแม่น หาดิ หาเบิ่งอีก นี่ ดอกนี้ดอกใหญ่ นี่ ก็จะจังได้หลาย เฮาก็ได้หลายคือกัน เต็มกระถางเลยนี่ บางคนได้เป็นมื้อละสองกระตาใหญ่เนาะ
สองตาสามตา หาแล้วหาอีกเด้
เขาหาแล้วหาอีก หาอยู่เบิดมื้อ เฮาก็เต็มถังเลยเด้ ถังอันนี้ก็หลายเติบเด้พี่น้อง ป้า ต้องคิดว่ามีแต่สองดอก มันลามไปเนาะ พี่น้อง ม่วนเป็นม่วนมื้อนี้ เน่าไปเดี๋ยวนี้ สามดอก เนาะ สามดอกบักใหญ่ๆ ตัวมันออกก่อนเนาะนี่ ข้อยก็สิตัดออกเนาะ ยังบ่ได้เบิดอยู่ มันติดกันบ่ดอกนะ ขามันจะเป็นสองอัน งามเลยดิ โอ้ย เผิ้งขาวงามๆ พี่น้อง ดอกจูมงามๆ เลยเนาะ เห็ดเฮาก็มีแต่ดอกงามๆ เลย ตอนนี้ก็เลาะหาเห็ดอยู่เนาะพี่น้อง ถ้ากลางโคกก็บ่อึดคนหาเนาะ จักไผจักยา เสียงสวาดสวาดอยู่กลางโคกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวผู้หนึ่งไปผู้หนึ่งมาเนาะ แต่ก็ได้เบิดคู่คนเลยพี่น้องเอ้ย ไผหาไผก็ได้บักหลาย เห็ดมันออกหลายเนาะ บางคนก็จนเต็มกระต่าก็มี นี่เด้ของเฮาก็ได้ หาไปตำใบตองสิแหละพี่น้องเอ้ย อีกแล้วพี่น้อง
หม่องเพิ่นบ่ได้เขี่ยเนาะ
หม่องเขาบ่เขี่ยก็ไปสิได้นี่ บ่อนเขาบ่เขี่ย เขาบ่ได้เข้าภูพุ่มไม้ดอก
มึงได้พ่อนกำลังพอดีเลย
ข่อยเหยียบเห็ดพี่น้องกินนี่ ข่อยบ่เห็น มึงแน่นี่ ข่อยเหยียบหัก โอ้ มดแดง มดแดง มดแดงครบ มีอีกแล้วบ่ ปาโต้ คักๆ อยู่เฮือนบ่มีกระต่า เลยบ่ได้ถือกระต่ามาเนาะ ใส่กระต่านี่คัก พี่น้อง โพดโพว่าเห็ดเนาะ งามแท้เด้อ พอดีตอนละค่ำแล้วนี่ ดอกกำลังจุ่มๆ เลยนี่
มื้ออื่นมื้อฮือมาหายังได้นี่
มันยังมีดอกน้อยมันอยู่ ดอกน้อยตัวนั้นเราบ่ได้เอา ปะเนาะ เดี๋ยวเขาแว่ ดอกเขาบ่เห็น มันแป้นเขาบ่เห็นเนาะ เผิ้งขาวนี่ ลายเนาะ กำลังออก เก็บเห็ดหำก่อนพี่น้อง เห็ดอันนี้ก็ออกหลายๆ เนาะ มีบ่อนใส่แล้วบ่นี้ ย่านมันเหี่ย ก็เห็ดเผิ้งดำพี่น้อง นี่เด้
เห็ดเผิ้งขมก็ยังเข้ายังเอา
เออ มันยังแข็งอยู่ เอาแล้ว มันยังบ่ได้เละ ถ้ามันเละแฮงยังว่าเอาไปล้างมันหมุ่นหมดเนาะ นี่ มันออกเป็นหมู่ พ้อเห็ดละโงกอีกแล้วพี่น้อง
งามเนาะ
คิดว่าสิบ่พ้อแล้วเนาะ ยังพ้ออยู่ก็ยังไค ดอกนี้เกิดบ่ สิแล้วคนวุ่นวันวุ่นวันเขาก็บ่เห็น
ดวงไผดวงมัน
บ่มีบ่อนใส่แล้วบัดนี้เนาะ ย่านเห็ดหล่นเด้บัดนี้ เต็มนะ กระถางมันเต็มแล้ว หิ้วไปนำก็ต้องเบิ่งไปนำนะ ย่านมันหลักเหี่ยเนาะ นี่
เจอแล้วพี่น้อง
จูมเนาะ จูมตกปอกเลย ดอกอันจัง มือดำมือแดงเบิดเนาะ พากันจับเห็ด ค่อยๆ วาง เดี๋ยวมันเหี่ย แต่ก็ใกล้สิเลาะเมือแล้วล่ะเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง
หลายดีพี่น้องเอ้ย พี่น้อง
เป็นป่า
พี่น้องจ๋า
โอ้ โอ้ จะแม่น นี่ก็มีอีกพี่น้อง
เห็ดโพดโพเห็ดอีหลี
ออกจุ่มกันคักอีหลีนี่ มีแต่ดอกแข็งๆ เนาะอัน โอ้ โอ้ พ้อในหั่นแล้วก็มาพ้อในนี่
โอ้ ล้นมือ
มีหม่องใส่หา ใส่ถุงเอาก็ได้บัดนี้ เพราะว่ากระถังมันล้นเลย เดี๋ยวมันสิเหี่ย ผู้ว่า <laughs> ล้นมือเพิ่น กองไว้ เอาถุงมาใส่ ถุงในกระเป๋ามี โอ้ ลองมันแตก
หมู่หนึ่ง
เอ้า เต็มมือ เต็มมือ บ่มีบ่อนใส่แล้ววันนี้
เบิดแล้วเนาะ มันบานเบิดแล้ว
ก็สิมาเก็บใส่ถุงพี่น้อง
เขียดจะนาใหญ่ บ่เอาดอก
เขียดจะนา เพราะว่ามันล้นกระถังเนาะ ก็สิเก็บใส่ถุง บานแล้วแต่ว่าก็ยังแข็งยังงามอยู่ นี่ มานเห็ดละโงกอีกแล้วพี่น้อง หิวข้าวก็ยังบ่เมือ มื้อนี้ม่วนหาเห็ดเนาะ เห็ดละโงกดอกเดียว งามงาม เขาก็สิใส่ถุงเนาะ เพราะว่ากระถังมันก็เต็ม พี่น้อง แมงคาโต
กินก็ได้เลย
กินก็ได้ คั่วกิน แต่เฮาบ่เอาเนาะ
แซ่บ
มันมักอยู่ในเครือนี่เนาะ อยู่เทิงก็มีอีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง จุ่มกันอยู่ หลายกระดอกกระเดีย พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาว บานนั่นแหละ แต่ก็ยังบ่ได้เละ ยังแซ่บอยู่เนาะ ใส่ถุง ตอนนี้ก็เห็ดเต็มกระถังแล้วก็ถุงนี่เนาะพี่น้อง เฮาก็สิเมือแหละเนาะ เมือเที่ยง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเที่ยงเลยเนาะพี่น้อง เห็ดเฮาก็ได้ทั้งเห็ดเผิ้งหลายชนิดเนาะ แล้วก็เห็ดละโงกก็อยู่ทางลุ่มก็ค่อนข้างจะหลายดอกเนาะ เพราะว่าอันโตที่เฮาได้ก่อนก็อยู่ลุ่มเนาะ แล้วก็มีเห็ดหำพาน จนพูนกระถังพี่น้อง ล้นกระถังเลย เพราะว่าเฮามาแต่บ้าน อยู่บ้านมันบ่มีกระต่าเลย บ่ได้ใส่กระต่าเนาะ เพราะว่าเฮาก็หาเลาะมาหั้นนะ แล้วก็อันนี้ก็โตที่มันล้นกระถังแหละพี่น้อง ก็ใส่ถุงเนาะ นี่เด้ บักหลายๆ หนึ่ง เห็ดสารพัดเห็ดเนาะ ทางลุ่มพู้นก็มีทั้งเห็ดขม เห็ดละโงกก็หลายเนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง